สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ครู TangAo จะพามาเที่ยวที่ผาหนามไซ ตั้งอยู่ที่วังเวียง สปป.ลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง ผาหนามไซ ใครๆก็ต้องมาเมื่อมีโอกาสได้มาเยือนวังเวียง วังเวียงเป็นเมืองเล็กๆนะที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวที่สปป.ลาวนะหลายคนเลยนะครับ กิจกรรมการท่องเที่ยวที่เมืองลาวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ จะมี แม่น้ำจะมีภูเขา สำหรับวันนี้เราพาทุกท่านมาเดินขึ้นผาหนามไซกันนะครับ ผมบอกตรงๆเลยครับโหดมากนะครับ สุขภาพของใครที่ไม่แข็งแรงหรือไม่มีความฟิตพอ ผมแนะนำให้รออยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าใช้แรงใช้พลังเยอะมากในการขึ้น
พยายามครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวพักเหรอ
น้ำตาลตก Very sour.
ทางขึ้น จากด้านล่างมาถึงด้านบนเนี่ยผม สังเกตดูนะครับ จะมีการปรับพื้นที่พอจะให้เดินขึ้นได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สะดวกถึงขั้นเป็นบันไดนะครับ มันจะต้องปีนต้องไต่
ไปแล้ว
เส้นทางขึ้นนี่ชันพอสมควรนะครับ คือต้องใช้แรงในการโยก ขาครับ ดันขาดันตัวเองขึ้นไป วันนี้ผมเองก็มาเป็นทริปครอบครัวนะครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่รออยู่ที่โรงแรมนะครับ คงขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ไหวครับ ส่วนวัยรุ่นนะครับ ต้องมาพิชิตกันตรงนี้ให้ได้ เราอยากรู้เหมือนกันว่าด้านบน จะสวยงามขนาดไหน สมกับที่ เขาล่ำลือหรือสมกับที่เราเคยดูรีวิวตาม YouTube มาหรือเปล่า ครับ วันนี้เราจะได้เห็นกันแน่นอนครับ
ตอนนี้ได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ที่ เราจะพิชิตผาหนามไซครับ จะไปกันต่อนะ มีผู้สุดยอดอยู่ครับเนี่ยตามมาติดๆเลยครับข้างหลังครับ นึกว่าลงไปแล้วนะครับ แต่ยังขึ้นมา
สบายใจว่าลงไปแล้ว
มา ต่อครับต่อ อ๋อยังอีกยาวไกลครับระยะทางครับ ทางค่อนข้างลื่นนะครับ จะมีน้ำ อยู่ตลอดเลยนะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับ หอบเลยครับ ก็ถ้ามาก็ใช้รองเท้าที่ มันเกาะหน่อยนะครับที่มันไม่ลื่นนะครับเพราะว่า ดูจากหินนะครับ มีแต่น้ำนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ตัวนี้เป็นจุดพักนะครับ จุดพักเฉยๆนะครับยังไม่ถึงนะครับ โอ้ สาดีใจนึกว่าถึงแล้วต้องขึ้นไปอีกครับ เราขึ้นไปต่อเลยครับหลังไอ้กระท่อมนี่แหละครับ ตรงนี้คือยังไม่ถึงนะครับและยังไปอีกนะครับ อ้าวไปต่อครับ อีกนิดเดียวครับอีกประมาณ50 เมตรนะครับ
แม่ดูสิ นู่น เอ้าคิดว่าหมดแล้ว
น้องก็ไม่รอกันเลย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเอา
โดนแมงต่อยด้วย
แมงอะไรต่อย
ไม่รู้จับเข้าไปในพุ่งโดนเลย
นอนบุ้ง
อ๋อ
เกือบถึงแล้วนะครับเกือบถึงแล้วอีกนิดเดียว เกือบแล้วนะครับ เรามองเห็นหลังคากระท่อมแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ไป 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 นะครับกว่าจะเจอบรรยากาศวิวที่สวยงามเราก็ต้อง ยอมเหนื่อยสักหน่อยนะครับ ดูวิวด้านหลังของเรานะครับ นี่ ไป ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับกระท่อมน้อยอยู่ด้านบนครับ ไม่รู้ใครแบกขึ้นมานะครับ นี่ครับไม่วะ นี่นะครับ ฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับมีคันนี้
แข็งแรง
มานะครับมาเที่ยวประเทศลาวกันครับ ยอด
เหนื่อยสุดยอด
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
สำหรับใครนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นผาหนามไซดีไหมนะครับ บอกเลยครับถ้าตอนนี้ยังมีแรงอยู่ยังมีพละกำลังอยู่ผมแนะนำให้ขึ้นมานะครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้สวยงามมากนะครับวันนี้เรามีภาพวิวนะครับภาพบรรยากาศจากมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
และนี่นะครับคือมุมมหาชนนะครับที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับ มุมนี้นะครับ
ตรงนู้นเป็น
สวยงามมากนะครับ ฝั่งโน้นเป็นทิศตะวันตกนะครับ ตอนเช้าแดดมันจะออกมาพอดีนะครับ มุมนี้ก็เลยได้
หมอกไม่ได้
ทั้งวิวทั้ง ฉากหลังที่สวยนะครับ
ในวิดีโออะหมอก